มาเจอกันอีกแล้วโคอะลามาร์ชว้าว ไทยแลนด์ 77 ลาย 77 จังหวัด เย้ มาเลยมาเลย มาสนุกกับการ์ดเกมโคอะลามาร์ช 77 จังหวัดกัน เรามาดูสิว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ อ่าฮ่าไม่แย่ การ์ดโคอะลามาร์ชชลบุรี ใบนี้ 81 คะแนน ไปดูประเพณีวิ่งควายกัน ฮึบฮึบหุยหุย ลุ้นจุงเฮ้ ปะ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 ฟิง โอ้โห 315 งานนี้ชนะชัวร์เกาะช้างจังหวัดตราดใครๆก็อยากไป อะจุ๋ยแพ้ใจดีกว่าแพ้เธอ ปะปะปะเฟี้ยว การ์ดใบนี้พายเรือได้ด้วย แถมได้ตั้ง 410 คะแนนแน่ มามะยอมมัชคุงเตะน้องจ๋า ชิฉันจะไม่ยอมแพ้ผู้ชายพายเรืออย่างนายหรอก ตึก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  เย้คะแนนเลย มายังไงก็มาไม่ถึงตั้ง 528 แน่การ์ดจังหวัดเลย และนี่คือ ผีตาโขนแหว่ เดี๋ยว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  ผมมีความลับจะบอก จริงๆน่ะผู้ชนะในเกมนี้ คือผมเอง นี่เลยโคอะลามาร์ชเชียงใหม่ คะแนนมากกว่าใครเลย เย้ปิ๊ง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  เย้ว้าว ใครอยากไปเที่ยวแค่สะสมการ์ดโคอะลามาร์ช 77 จังหวัดให้ครบตามกติกาแลกรับบัตรที่พักโรงแรมหรู แถมฟรีทุกกล่องเมื่อซื้อโคอะลามาร์ชมีกันหรือยัง มาสนุกได้ความรู้กับโคอะลามาร์ช 77 จังหวัด สะสมการ์ดแลกรับของรางวัลกันตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มิถุนายน 2559 อยากรู้ คลิกเลย